Play no games. Freaky.
Yellow มา alright yellow yellow มา yellow คือผมผมแบบ คือผมชวนคุณไปแล้วคุณไม่รับอะคือแบบผมเสียใจมากเลยนะ คุณ yellow ผมเสียใจมาก ผมเสียใจมาก อะไรอะ yellow มา yellowskrt มา เนี่ยผมชวนคุณไปแล้วนะ ผมชวนคุณไปแล้วนะคุณ yellow ผมชวนคุณไปแล้วนะคุณ yellow Come on, come on, yellowskrt, come on, yellow skirt.
Yes sir for me.
Yes sir for no. พี่
Yes sir อูกาเดกู
พี่ I got to go. พี่
ว่า
เล่นเกมเอาเนี่ย
กูเพิ่งเล่นไปเนี่ย
เนี่ยโหไม่มีการชงการชวนอะไรอะ
ว่าผมเห็นคุณแบบว่าเพิ่งมาจากเอ่อพัทยาครับ
พัทยาใช่ไหม พี่รู้ป่ะวันนี้แบบท้องฟ้าสวยมากอะ
เออเออสวยจริง
ใช่ป่ะ
มึงทำอะไรอยู่วะ
พี่กลับพรุ่งนี้ใช่ป่ะผมฟังเพลงเนี่ยไลฟ์เนี่ย
เห็นหน้ากูวะ
ไม่เห็นเบ้
อะไรเงี้ย
ไม่เห็นเนี่ย
ไม่เห็นเหรอ
เออเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วชัดแจ๋วเลย พี่รู้ป่ะ วันนี้แบบ ผมไปขี่โกคาร์ทมาไปขับโกคาร์ทมา
เฟี้ยวปะ
เดี๋ยวแล้วก็ไปยิงธนูมา
ยิงโดนปะ
คือเข้าเป้ายี่สิบสี่ดอกอะ
มีกี่ดอก
พันหกร้อยยี่สิบสาม
<laughs> มึงมึงมึงเข้าแค่ยี่สิบสามดอกเองเหรอ
<laughs> เฮ้ยยี่สิบสี่
อ๋อยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ พี่
ว่า
เซิร์ฟเฟอร์
เป็นไงสีสีผมกูเฟี้ยวอ่ะ
เฟี้ยว พี่ดูสีสีผมผมเลย
เออทำไมมันไปอย่างนั้นแล้ววะ
ไม่เพราะว่าผมเล่นทะเลไงแล้วมันโดนน้ำทะเลไงแล้วมันกัด
มึงไม่กัดคืนอ่ะ
ผมกัดคือแล้วมันเจ็บด้วย มันบอกมันบอกโอ้ยอย่าอย่ากัดอย่ากัดอะไรเงี้ย
แต่เค็มใช่ไหมแต่เค็มใช่ไหมกัดไปแล้ว
แต่เค็มแต่เค็มใช่ทะเลเหรอ
<laughs> ซิกซิกแลตไหมครับ
ซิกโกแลตช็อกโกแลต
อ๋อ มึงเพิ่งถึงเหรอเนี่ย
หูหู ใช่พี่หูแฟงไหมหูแฟงไหม
หูฟัง
เอาหูฟังแล้ว ต้าไม่มีรอเรือกรันใช่ไหมพี่ต้าไม่มีรอเรือกรันนะครับ
ไม่มีครับมีแต่นอนหนูกะลัน
แล้วชาลาธิวัฒน์นะ
ธาราธิวัฒน์เหรอ
อืม
ธาธาราธิวัฒน์มีการันปะ
ไม่มีก็ทออารออา ทิแล้วก็วอวอแหวนแม่นากาตอเต่านอนหนูกรัน
อืม เอ้ยแต่แต่ก็กลายเป็น เอ เค เอ หมดแล้วนะเว้ยธาราธิวัฒน์
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีแต่คนเรียกทาราธิวัฒน์ yes sir แบบ ครูอะครูครูฟาเรนไฮต์อะ
อืม
ไหนลองครูฟาเรนไฮต์ดิ
คูฟาเรนไฮต์นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยดีเฟียว พี่คือพรุ่งนี้พี่กลับใช่ไหม
ใช่
เราจะปล่อยไฟล์กันก่อนนะ
ปล่อยได้ยังอ่ะ
คือผมเปิดเพลงทั้งเพลงไปแล้วในไลฟ์เนี้ย
อ้าวจริงไหมเนี่ย
จริงกับกับชิลลินแคทเปิดไปสองเพลง
อ่า
คือ เราพรุ่งนี้พี่กลับมาใช่ไหมเราจะไปถ่าย เอ็ม วี กันแล้วก็วันที่เจ็ดผมผมตื่นเช้าไปทำงานแล้วก็กลับมา
อ่าฮะ
แต่พรุ่งนี้เราจะถ่าย เอ็ม วี กันเราจะถ่ายไฟล์กันพี่ใช่ปะ
ได้เลยน้อง ถ่ายแบบอยู่บนเครื่องบินปะล่ะ
คือเอ้ยเหมือนไม่รักก็ fuck เลยเอ้ยขอโทษครับ TikTok ไม่รักก็เลยครับ
อืม
หรือว่าเราเรา
เพราะว่า
เราอยากเราเราเราอยากจะไปแบบสวนอะไรเงี้ยเราไปถ่ายปะหรือว่าไง
ไป ได้ส่วนก็ได้ ไปถ่ายบนเครื่องบินปะล่ะเอาเจ็ตส่วนตัวกูไป
รอผมมียู
อืม
เอฟ โอ ดิที่บ้านผมอะเอาปะ
เออกูเพิ่งถอยมากูเพิ่งดาวเองเยอะบอกเพิ่งดาว
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเขาบอกว่ารอคลิปฮาลอง
อะไรนะ
เขาบอกว่ารอคลิปฮาลอง
ก็คนตัดอ่ะคนตัดอ่ะเมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะ
โคตรปั่นอ่ะคนตัดคนตัดเรียกกูว่า พี่ต้า
จริงปะเนี่ย
แล้วแบบ เออแล้วแบบปีใหม่อะไรเขาทักมาหากูพี่ต้าครับเออ Happy New Year นะ
จริงปะเนี่ย
อืมเดี๋ยวกูบอกผมผมไม่ชื่อต้าครับผมโอมครับ
แล้วเขาบอกอะไร
เขาบอกอ๋อขอโทษครับ
แล้วเขาก็ไม่ได้ทักผมมานะ
เหรอ
เออ พี่เดี๋ยวนี้ผมกินอกไก่แล้วนะรู้เปล่า
เหรอ
เดี๋ยวนี้ผมออกกำลังกายทุกวันแล้ว
<laughs> มึงไปเที่ยวมามึงออกกำลังกายตอนไหนวะ
ตอนคืนผมออกตอนเที่ยงคืนยี่สิบสี่อ่ะ
<laughs> จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวกูออกด้วยกูไปพื้น
พี่รู้ไหมผมสั่งลู่วิ่งไฟฟ้ามา ตั้งแต่ตอนที่ผมบอกพี่ตอนนี้ไม่ได้เลย
เอ้าแล้วบอกได้แล้ว
ไม่ที่ได้แล้วคือ ไอ้แผ่นรอง แผ่นรองแผ่นรองอะแผ่นยิมอะ
อ่า
แล้วก็ที่แพลงก์แล้วก็ที่ลูกกิ้งได้แล้วแต่ยังยังไม่ได้ลู่วิ่งไฟฟ้าสั่งมาประมาณเดือนนึงละ
อือหือเขาเขาโกงมั้ง
เออ
เขาส่งไปบ้านมั้ง
เออไม่ไม่น่านะ ไม่น่านะ พี่แต่แต่ผมว่าแบบ ผมสีนี้ก็เฟี้ยวนะ
ชอบป่ะมึงมึงจะไปย้อมคืนป่ะ
มันก็คนละแบบกันอะอันนี้มันก็มันมันก็โอเคนะมันก็ทองทองเทาๆอะดูดิ
อืม
คือ วันที่เจ็ดวันที่เจ็ดนะครับที่นครราช เนี่ยพี่คือผมตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วผมบอกว่านครศรีธรรมราชเอ้ย เนี่ยพองี้พูดถูกคือผมมาสับสนระหว่างนครศรีธรรมราชกับนครราชสีมาคือจริงๆผมวันวันที่เจ็ดผมต้องไปนครศรีธรรมราชแต่ผมพูดว่าไปนครราชสีมาประมาณครึ่งชั่วโมงอะ
<laughs> สักพักแฟนคลับไปโคราชจริง
เออ
<laughs> สักพักแฟนคลับไปรอที่โคราชไอ้เหี้ยไม่เจอ
คือแบบ คือทำไมไม่รู้อะคือเป็นพี่พี่สับสนมะ เฮ้
นิดนึง
ใช่ไหมมันเหมือนกันอะ
อืมแล้วตอนแรกกูคิดว่านครราชสีมาคืออยากอยู่ทางใต้อ่ะ
จริงปะเนี่ย
อืม
ตอนแรกผมคิดว่าพัทยาอยู่แถวแถวเชียงใหม่
อืมกูคิดว่าเชียงรายอยู่แถวๆภาคกลาง
จริงปะเนี่ยผมคิดว่าตอนแรกผมคิดว่ากรุงเทพอยู่ปารีสนะเนี่ย
อืม <laughs>
แล้วผมอยู่ขนมมาทำไมอะผมไม่ได้กิน
ทุกคนทำอะไรอยู่ครับทุกคน
พี่
หืม
พรุ่งนี้พี่กลับกี่โมง
พรุ่งนี้เหรอตื่นแล้วกูกลับเลย
ตื่นแล้วกลับนะ
อืม
ให้ผมนั่งรถไปหาไหม
ที่ไหนอุทัยนะ
เออ
ได้ จองเลยจอง
ตอนเนี้ยนะ เฮ้ยพี่ผมไปเลยนะ ผมออกเลยตอนเนี้ย
<laughs> มึงจะมาทำไมพรุ่งนี้กูก็กลับแล้วมึงมาเพื่อ
ผมออกเลย เดี๋ยวผมนั่งแก๊ปไปสองร้อยโลสองร้อยโล
โอ้เป็นพันอ่ะ
พี่ให้ผมไปหาไหม
<laughs> หึไม่ต้อง <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้กูก็กลับแล้วมึงจะมาทำไม
พรุ่งนี้มากี่โมงอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะแล้วพรุ่งนี้เราถ่ายฟลายกันนะ
ได้คือเราจะไปสวนกันใช่ป่ะ
ไม่พี่อยากถ่ายที่ไหน
เฮ้ยไปตรงสวนแถวบ้านกูล่ะบ้านกูมีสวนอยู่
เอาเอาเวลาได้ได้แล้วก็ไปถ่ายกันอ่ะ
สวนมะม่วงอ่ะ
ไปทำไมอ่ะไปส่งมุกทำไมอ่ะ พี่ผมพี่เดี๋ยวเดี๋ยวปิดไลฟ์นี้เดี๋ยวผมโทรไปผมมีอะไรเล่าแบบ
<laughs>
บ้ามากอ่ะ
จริงเหรอ
เออบ้าจริง แบบ ผมว่าพี่ไม่เคยทำแน่นอนในชีวิตนะ
เฮ้ย
แต่ผมทำอ่ะ
อย่าบอกนะว่ามึงขี่เจ็ตสกีกลับด้านน่ะ
ผมขี่เจ็ตสกีแล้วบินได้
<laughs>
ไม่ไม่ใช่อันนี้คือเป็นเรื่องที่แบบ โหดมากอะ
อย่าบอกนะว่ามีคนมารุมมึงห้าสิบคน
เฮ้ยพี่โหไม่ใช่
อย่าบอกนะว่ามึงมีปีก
ใช่ไม่ จริงๆผมเพิ่งรู้ว่าผมเป็นชนเผ่านาวี
ฮะ
ผมวันนี้ผมไปยิงธนูแล้วยิงแม่นมากอ่ะ
เออเอ้ยไม่แน่นะเว้ยแบบชาติที่แล้วมึงอาจจะเป็นอวตาร
ผมอาจจะเป็นไอ้นั่นอ่ะชื่ออะไรเนทียมอ่ะ
เออเพราะว่ากูไปดูดวงมาเขาบอกกูเป็นโลอักชาติที่แล้ว
ผมเป็นใครไม่รู้ผมก็ดูมาเหมือนกัน <laughs> ผมก็ดูมาเหมือนกัน ผมก็ดูมาเหมือนกันพี่ตาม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 ไอ้นี่ปะตามตามเดือนอ่ะ
อืมใช่
เออผมก็ดูตามเดือน
เฮ้ยกูเอ้ยแต่ถ้าดูตามเดือนกูไม่ได้เป็นโลอักว่ะ
ถ้าตามเดือนผมจำไม่ได้ว่าผมได้อะไรน่าจะเป็นพระเอกมั้งชื่ออะไรอ่ะ
ซิมิกี้
ติมคอนโน
<laughs>
พี่รู้ว่าที่ผมไปพัทยาคืนแรกอ่ะผมไปใช่เราเจอคนต่อยกันอ่ะเจอคนแบบ เจอคนต่อยกันอ่ะ
จริงเหรอ
แบบต่อยกันคือแบบมันมันโหดไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรไปเล่าแบบมีหลายเรื่องเลย
มึงไม่ห้ามเขาวะ
ผมห้ามแล้ว
จริงเหรอมึงไปห้ามด้วย
ผมเอาเครื่องสปินเจ็ต
<laughs>
เครื่องสปินเจ็ตคืออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอกูแป๊บกูต้มมาม่าไว้อยู่
จริงปะเนี่ยเอ้ยงั้นทุกคนรอผมแป๊บผมไป ต้มเอ้ยผมไปอุ่น อกไก่เอ้ยผมไปอุ่นข้าวก่อน You got it, girl, you got it. You แป๊บนึงนะครับ
เป็นแบบ อาร์ แอนด์ บี ได้ป่ะ
มันร้องมันร้องทุกเพลงเป็น อาร์ แอนด์ บี อ่ะ เฮ้ยแป๊บพี่ผมไปล้างเท้าก่อน
อืม สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ ก็อยากจะบอกว่า เส้นมาม่านี่อร่อยมากเลยนะครับทุกคน อืม ทุกคนไม่ต้องหิวนะครับเพราะว่า ผมหิว
พี่ดู ผมสั่งอะไรมา
อะไรวะ
ไอ้ที่เรากินกันน่ะ
อ๋อมึงสั่งไข่ออนเซ็นมาเปล่า
ไม่ได้สั่งแต่ผมสั่งอกไก่มา
จบแล้ว ถ้ากินอันนี้ต้องกินไข่ออนเซ็น
ทำไมอ่ะ
อร่อย
จริงเหรอ
อืม
เอาดีพี่
มึงกินข้าวเหรอ
เออผมยังไม่ได้กินข้าวเลยกินกินตอนบ่ายอ่ะวันเนี้ย แล้วก็ยังไม่ได้กินเลย
อืมมาม่าตอนคืนมันเป็นอะไรที่อร่อยจริงว่ะ
จริงผมก็กินอยู่นู่นอ่ะ กินตีสองตีสามอ่ะ
เป็นไงไปเที่ยวหนุกปะไปไหนมาบ้างวะ
อ่าโอ้ย แต่พี่เดี๋ยวผมมีอะไรเล่าเต็มเลยแต่วันแรกผมไปสวนน้ำนะครับ อวนาวายาว่านะครับ
อืมส่วนน้ำไม่อยู่ตรงไหนวะกูอยากไปเล่นบ้างว่ะ
มันอยู่แถว ระยอง เกือบระยอง
ใหญ่ปะ
ใหญ่ ไปไปด้วยกันมั้ยล่ะ
เออเอาปะอยากไปสักรอบว่ะ
สนุก แล้วผมแบบ พี่เคยเล่นในนี่ป่ะแคปซูลอ่ะที่ต้องทำเงี้ยแคปซูลอ่ะ
ไม่เคย
คือน่ากลัวมากเหมือนโดดตึกเหมือนฆ่าตัวตายอ่ะ
อืมที่เขาจะปล่อยปะ
อ่าใช่ที่มันจะปล่อยอ่ะ คือน่ากลัวจริงพี่แล้ว เว้ยเว้ยเว้ยแล้ววันแรกผมไปสวนน้ำพอสวนน้ำเสร็จปุ๊บ ก็กลับห้องที่พัทยา ก็ไม่มีอะไรวันแรกก็นอนเล่นเกมเล่นเกมใช่ครับแล้วก็ คืนที่สองเนี่ยวันที่สองผมอ่านั่งเรือไปเกาะล้าน
อืม
แล้วก็ ไปเล่นเจ็ตสกีไปเล่น เจ็ตสกีอย่างเดียว แล้วก็เช่ามอไซค์อะไรเงี้ยเช่ามอไซค์ขับ
โอ้แต่ แต่เจ็ตสกีแม่งขับในทะเลแม่งมันนะ
บนรอบ เออจริงแบบแล้วแล้ววันที่ผมเล่นคือคลื่นแรงจัดอะ
อืม
แล้วคือแบบ เออนั่นแหละเฮ้ยไอไอทริปพีมาพี่พี่ ไอทริปพีมา
ไหนวะ
เจสเซอร์ฮาลองเจสเซอร์ฮาลอง
เฮ้ยมันไล่ได้สามคนเหรอ
ใช่เหรอ
อืมขอโทษนะครับทุกคนที่ผมซูดดังไปหน่อยแบบว่า กินอะไรแบบนี้คือมันอร่อยนะ
ใช่คือคนญี่ปุ่นถ้าซูดังแสดงว่าอร่อย
ใช่มันคือแบบการอร่อย
มันคือเอตาลักิมัสคือกินแล้วนะครับ
อืม
อืม
อืมเฮ้ยขอโทษครับทุกคนซูดดังไปหน่อย
แสดงว่าอร่อยมาก
<laughs> อร่อยมากนะจริง
ถ้ายิ่งถ้ายิ่งซูดังแสดงว่ายิ่งอร่อย
ๆจะหมดแล้วครับทุกคนคำสุดท้าย
นี่นะครับทุกคนผมจะมารีวิวนะครับอาหารนะครับผมจะเป็นนี่แหละนักรีวิวอาหารนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นเอ่อหมูนะครับหมูอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนี่นะครับ
เฮ้ยอยากทำคลิปแบบที่ติดไมค์แถวๆคอแล้วก็กินแบบ
เอสเอ็มอาร์ ฮะ
เนี้ย
อืม
เป็นไงครับรสชาติของคุณ
อร่อยมากครับ เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ
<laughs> สัตซูดแรงมาหน่อยนี่เลย
เพราะอร่อยไง
อืม พรุ่งนี้มึงว่างนี่ใช่ปะ
อืม พรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปหา
งั้นก็ไปสวนแถวบ้านกูแล้วกันเนาะไปถ่าย
อืมส่วนส่วนมะม่วงเหรอ
<laughs> สวนทานตะวัน
ส่วนนันตะวัน เนี่ยครับ
อืม
อร่อยเหรอ
เผ็ด
เนี่ยครับ
ของคุณได้รสชาติเนื้อหมูไหมครับ
อืม นู่น อืมเป็นหมูเทริยากินะครับ
อืม หมูหมูตัวนี้ต้องต้องทำมาจากหมูอะไรครับ
เหมือนจะเป็นหมูของแถวแถบแอฟริกานะครับ
อืมใช่ไหม
อืม
แต่ต้องมีต้องมีขาหน้าที่แข็งแรงด้วยใช่ไหม
รสชาติมันจะมีความ ใช่ต้องมีขาหน้าแล้วฟันมันจะแข็งแรงหน่อย
อืม
แล้วคือ หมูอันเนี้ยมันจะมีความแน่นเพราะมันวิ่งเยอะ
อ่าใช่ใช่
คือแอฟริกาอืม
มันต้อง อืม
อันนี้เป็นหมูจากแอฟริกานะแล้วก็อีกแผ่นหนึ่งมันอันนี้น่าจะมาจากอเมริกา
อีกแผ่นหนึ่งก็เป็นหมูจากญี่ปุ่นที่เดินมาแล้วสามสิบห้าก้าว
อืม
แต่ถ้าเดินเกินสามสิบห้าก้าวไม่ได้ไม่ทำกิน
ใช่ใช่แล้วก็ ไม่ทำนะไม่ทำเพราะอะไรมันเกินสามสิบเก้าเอ้ยสามสิบห้า
อืม ใช่ สามสิบห้า
มันไม่ได้นะมันต้องเป๊ะๆนะครับถ้าจะทำหมูขายเนี่ย
อืมจริง
ใครที่ขายหมูในไลฟ์ก็ต้องต้องรู้นะครับเพราะว่าต้องเดินแค่สามสิบห้าก้าวเท่านั้นถึงจะเอามาขาย
ใช่เพราะถ้าถ้าเป็นก้าวที่สามสิบหก หมูจะไม่แข็งแรง
คือไม่ได้แล้วเพราะใช่เพราะมันจะลาแล้วมันจะลาแล้ว แต่ถ้าสามสิบสี่ก็ยังไม่ได้นะต้องยังไม่แข็งแรงพอ
เออใช่
อืมมันต้องสามสิบห้า
เฮ้ยมึงมึงไปพัทยามึงได้ไปเล่นนี้ป่ะที่มันลอยฟ้า
อืม ไม่ได้เลยเว้ย
แล้วสตรอเบอรี่โบ๊ทอ่ะได้เล่นป่ะสตรอเบอรี่โบ๊ท
จะไปไหมล่ะ อืมบานาน่า
<laughs>
สตรอเบอรี่อะไรอ่ะ
อ๋อวันนั้นน่ะ
บานาน่า ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเขาเจสกี ผมไปบางแสนมาด้วยนะ
จริงเหรอผมไปเยอะนะเนี่ย
อืม ไม่ขับรถผ่าน
ขอเลยแวะ
อืมไม่ไม่ไม่แวะด้วยก็ไปบางแสนก็คือแบบ เหยียบบางแสน
ก็ก็คือผ่าน
ผ่านเฉยๆไม่ได้แวะ
<laughs> คนเยอะวะช่วงเนี้ย
รถติดรถติด
รถติดใช่ป่ะ
อืม
ไม่ติดไปไงอะ
อะไรนะ
<laughs> ถ้ารถไม่ติดไปไง
ถ้ารถไม่ติดก็ต้องเดินหน่อย
<laughs>
เรื่องอะไรเนี่ย
ร้อนปะมันหนาวปะ
มันหนาวมันหนาวแต่
จริงเหรอพัทยาหนาวเหรอ
คือลมลมมันหนาวลมหนาวแต่แดดแรงเหมือนนิวซีแลนด์เลย
มึงมึงนอนโรงแรมแบบติดติดทะเลปะ
คืนแรกไม่ติด แต่คืนสองติดก็คืนสองก็เกาะล้าเลยก็ออกไปคือทะเลเลยอ่ะ คือแบบเดินเดินยี่สิบสี่ก้าวถึงทะเลอ่ะ
อ่า มึงได้เล่นทะเลกันปะ
เล่นก็ถึงสีผมเป็นอย่างเงี้ย
อืม
คือแบบผม
เฮ้ยแต่กูอยากไปเที่ยวสวนน้ำที่มึงไปเล่นมากเลยอะ
ไอ้วานาฟิยาน่านะ
หัวเท่าไหร่วะ
ถ้าลูฟี่เหรอลูฟี่ก็พันห้าร้อยล้านนะ
อืม <laughs> ไม่ให้เอาไปเล่นสวนน้ำอ่ะ
อ๋อเสือน้ำเหรอ มัน
โอ้ย ป้าติ๋ม
ไม่ใช่นะเหมยเมย
อ้าว
เหมยเมย
หมวยเมยเหรอหมวยแมวดิ
เหมยเมย เหมยเมย
เอ
ไม่ใช่สี่สามคีสามคีมันจะเป็นไม่ไม่
๋ เมื่อไม่มี
เนี่ยแบบมันจะเป็น เออ
ไม่ไม่ไม่อี
อ่ะประมาณนี้แต่ให้มันแบบโฟลว์ลองดู
ไม่ อ่ะ
ไอ้ยใช่ใช่นี่แหละ ถูก
ไม่
ใช่แล้วลองสองคำไม่ไม่
ไม่
ใช่ ถูกต้อง อันนี้คุณนอนาเม่ ไหนลองพูด
อะไรนะ
นอนาเม่
โนนะแม่
<laughs> ไม่ใช่นอนาเม่โนเนม เอาใหม่ไม่งั้นงั้นเราเราไม่เอาโนเนมเราเอาโนนาเม่โนนาเม่
โนโนนะเม
โนนาเมอะ
โนนามี
ลองพูด ไม่ใช่ไม่ใช่
โนนาเม
ไม่ใช่
อ่ะต้องพูดว่าไง
อันนี้มันจะขึ้นสูงมันจะขึ้นสูง
อ่ะ
โนนาเม
เย้ ไอ แอน บี จัด
อ่ะลองลอง
โนนาเม
อ่ะถูกเฮ้ยอันนี้ได้เลย อันนี้ถูก
โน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 นาเม
เอออันนี้ถูกใช่ อันนี้ถูกอันนี้ถูก อันนี้ถูกใช่ใช่ใช่แล้วก็อีกคนนึงอะไรเนี่ย
ถูกนะ
ฟีฟ่าฟีฟ่าไหน
ฟีฟู
ไม่ใช่
ฟีฟู
ไม่ใช่อันนี้จะสั้นๆหน่อยจะสั้นๆฟิต
อะยังไง
ลองเดี๋ยว
เล่นเกม มึงก็ไลฟ์ไปก่อนมึงเสร็จแล้วมึงก็
อืม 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 พี่ผมพี่รู้ป่ะ คือผมเล่นคนเดียวอะแล้วผมยังแบกเลย
<laughs> จริงเหรอ
เล่นไวโอประมาณสิบสองสิบสองศูนย์อะ
เชดโด เมื่อวานกู
เฮ้ยเด็กติดอะไรอะเมื่อกี้เมื่อกี้เขาพิมพ์ว่า เด็กติด
เด็กติดเกม
มีคนชื่อออลอพี่ออลอ
อ๋อเหรออ๋อเหรออย่างนี้เหรออ๋อเหรอ
ไม่ไม่จะเป็นออลอ
อ๋อ <laughs> มึงมึงยังไม่จบไก่นี่อีกเหรอ
ชอบชอบชอบ อืม อืม
เป็นไงอิ่มป่ะ
อืม
เอา
อืม
เฮ้ย
เหมือนเหมือนที่พี่ให้หมากินอ่ะ
<laughs>
คือตอนนั้นที่พี่จำได้ว่าที่พี่ให้ผมกินอ่ะ
อืม
คือผมติดใจเลยผมเลยซื้อมากินเลย
เออมันอร่อยนะ
อืม มันมันดูเหมือนจืดแต่มันอร่อย
ใช่มันมันมีแบบความเผ็ดของแบบพริกไทยอ่ะ
อืม
อืมไม่ใช่เหรอ่ะ
พี่แบบอย่าอย่าเพิ่งไปนะผมไปเติมน้ำก่อน
ได้ เออก็ทุกๆคนครับเออก็หิวนะครับผม ผมเต้นเหมือนเท่งไหม แบบนัดเท่งเถิดเทิงอ่ะ ผมเต้นเหมือนปะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะไปตัดผมด้วย
ไปทำไมอ่ะ
กูจะไปตัดผมอยู่
พี่
ว่า
พรุ่งนี้เราถ่ายปลายกัน
รู้แล้ว
แล้วแล้วถ่ายที่สวนบ้านพี่นะ
เออ ไม่แบบเวลาผมมึงโดนน้ำผมมึงแข็งมั้งวะ
แข็งเวลาสระผมมาแข็งแต่
นะมันออกเหนียวเหนียวไปเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่มันจะแบบเวลาไอเนี่ยมันจะไม่ค่อยไป แล้วเวลาโดนน้ำทะเลมันกัดพี่ดูดิเหลืออย่างเงี้ย
อืม
กลายเป็นเหมือนเหมือนย้อมทองอ่ะ
เออมึงก็มึงก็ไปเติมเติมสีเทาหน่อยดิ หรือว่ามึงชอบแบบนี้
มันคนละแบบอะเนี่ย แต่จริงๆก็เฟียวนะ
เออจริง
อย่างงี้ก็เฟียวอ่ะ
ก็เท่ แต่กูพอแล้วกูไม่เอาแล้ว กัดผมแม่งโคตรเจ็บไม่เจ็บบ้างเหรอวะ
ไม่เจ็บเลย
โคตรเจ็บอ่ะ
ไม่ผมว่าพี่ใช้แบบนั้นไง
เออจริง
พี่ใช้แบบนั้นแล้วผมใช้แบบนี้ไงมันเลยไม่เจ็บ
อืมแสดงว่ากูต้องใช้แบบนี้บ้างเพราะกูไปใช้แบบนั้น
ใช่ ถ้าพี่ใช้แบบนั้นพี่จะเจ็บแต่ถ้าพี่ใช้แบบนี้พี่จะไม่เจ็บนี่แหละ
อืมใช่
แต่ถ้าพี่ใช้แบบนู้นจะไม่จบมันกระเด็นกระเด็นมันกระเด็น
อืมพูดที่พูดมาก็มีเหตุผล เฮ้ยมีคนโทรคนโทรเข้า
กริ๊งกริ๊งสวัสดีครับผมว่าไงครับแม่ ไม่ใช่
เฮ้ยมึงเคยกินนี่ปะ
เฮ้ยผมชอบมากที่มันเป็นนมอัดเม็ดปะ
เออโคตรอร่อยอ่ะ
เอออร่อย พี่ซื้อที่นู่นเหรอ
อืมซื้อเซเว่นแถวนั้น
มีขายในเซเว่นด้วยเหรอ
นี่
พี่จำวันนั้นได้ว่าที่ผมไปกินขนมไดโนเสาร์ที่บ้านพี่อะ
อืม
แล้วผมติดใจเลยวันนี้ตอนนั่งรถผมแวะเอให้เพื่อนแวะเซเว่นแล้วก็นั่งซื้อซื้อเอ่อขนมไดโนเสาร์มากินบนรถ
<laughs>
น้องต้าพูดค้าหน่อย ไม่พูดค่ะ
อ่ามึงพูดแล้ว
เขินมากเขินมาก
เขิน เขินจังเลยอ่ะ
ไหนลองกิน ลองกีดิลองกีดิ
เอ้ย เฮ้ย มึงดูมึงดูใน TikTok ป่ะที่มันเป็นดาว TikTok อยู่ตอนเนี้ย
ใครอ่ะ
ที่เป็นตำรวจอ่ะ
เฮ้
ทั้งในใจ เธอใจจริงอ่ะ
ร้องเพลงเหรอ
อ้าวอย่างเงี้ย
เฮ้ ไม่คือผมไม่รู้จักดาวผมไม่รู้จักดาว
เดี๋ยวกูส่งให้ดู
TikTok คนไหนที่ผมรู้จักแค่คนเดียว
คือใคร
This is yellow
เยเตอร์
พี่รู้ป่ะเดี๋ยวนี้ผมเวลาแท็กแท็กกับไอ้ภูมิแท็กเนี่ยเนี้ย
เอาดี
เออแบบเนี้ยอย่างงี้นะปุ๊บแล้วก็มากำปุ๊บแล้วก็แบปุ๊บแล้วก็พลิกมาปุ๊บแล้วก็เอาขึ้นแล้วก็มาปุ๊บแล้วก็แปะ
ของเราของเราเป็นไง
จำได้เปล่า
ทำได้ อีกใน อี พี แปดมี
อี พี หน้าฮะพรุ่งนี้ฮะ
อี พี หน้ามี
เฮ้ยพรุ่งนี้เราดูด้วยกันนะเราดูด้วยกันนะ
เอาเลย
แต่วันที่เก้าผมต้องเอ้ยวันที่เจ็ดผมต้องตื่นเช้าไง
มึงขึ้นเครื่องไปปะ
ใช่ขึ้นเครื่องไป พี่คือวันนี้ผมไลฟ์นานมากโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรไป ผมไปละ
เฮ้ยน้องเจอกัน
โอเค see you ครับทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะครับกับปีใหม่นี้นะครับเอาไว้แล้วก็ไว้เจอกันเดี๋ยวผมมาไลฟ์ใหม่นะครับแล้วก็
เฮโก้ไมกี้กุนนาโซ
วันที่เจ็ดนะครับมาเจอกันได้นะครับที่นครศรีธรรมราชนะครับ yes sir ที่เอ่อราชเทวีคลินิกนะครับมาเจอกันได้ตอนบ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสองใครที่จองตั๋วเอกมัยเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาเจอกันได้ที่เสือเอกมัยนะครับผมกับเอ่อชาร์ทีไว้กับ Yellow Skirt นะครับ alright see you ฝันดีนะครับ good night Yellow Skirt นะครับ alright.